บทที่2กองกอยกระหายเลือด เฮ้ย นี่มันไม่ปกติแล้วว่า นิวเสียงสั่น ขณะที่พวกเขายืนจ้องภาพถ่ายเด็กชายบนผนัง ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนกำลังยิ้มกว้างขึ้นดวงตาที่เคยมองตรงไปข้างหน้ากลับหันมาจ้องพวกเขาแทน กึกกึกกึก เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มีใครอยู่ตรงนั้น แทนตะโกนออกไปพร้อมยกไฟฉายขึ้นส่องไปทางมุมห้อง ไม่มีอะไร แต่ทันใดนั้นเอง กองกอยกองกอย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากหลังคากระท่อมราวกับมีบางสิ่งกระโดดไปมา เฮ้ย ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โจ้ตะโกนด้วยความกลัว บาสตัดสินใจเปิดประตูหวังหนีออกไปข้างนอกแต่ทันทีที่เขาเปิดประตู ร่างผอมแห้งซีดเผือดกำลังกระโดดลงมาจากต้นไม้ มันมีขาข้างเดียวแต่เคลื่อนไหวได้เร็วผิดมนุษย์ร่างของมันผอมเหมือนหนังหุ้มกระดูกดวงตาสีดำลึกโบไร้ลูกตาปากของมันฉีกกว้างเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมและมีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ กองกอยกองกอย มันส่งเสียงแหลมสูงก่อนจะกระโจนเข้าใส่พวกเขาอย่างรวดเร็ว วิ่ง บาสกับเพื่อนๆกระโจนออกจากกระท่อมทันทีทุกคนต่างเผ่นหนีสุดชีวิตแต่กองกอยเคลื่อนที่เร็วมาก มันกระโดดขาเดียวไล่ตามอย่างน่ากลัว แทนสะดุดล้มลงกับพื้น ช่วยกูด้วย เขาตะโกนแต่มือของเขาถูกคว้าเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อนของเขาแต่เป็นมือซีดๆของกองกอย มันฉีกยิ้มกว้างก่อนจะอ้าปากงับเข้าที่ต้นคอของแทน อากอากอาก เลือดพุ่งกระเซ็นเต็มพื้นป่า แทน บาสหันไปมองพร้อมน้ำตาไหลแต่ไม่มีเวลาเสียใจพวกเขาต้องหนี โจ้ควักมีดพกออกมาฟันไปที่ตัวกอย แต่มันกลับไม่มีผลมันเพียงแค่กรีดร้องและกระโดดหนีไปหลบหลังต้นไม้ แม่ง มันเร็วเกินไป นิวสะดุดเจออะไรบางอย่าง กระดูกขากวางที่วางอยู่ใกล้กับกระท่อมเขานึกถึงคำของผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่เคยเล่าว่า กองกอยกลัวกระดูกขากวาง เอาอันนี้ไป นิวขว้างกระดูกขากวางไปทางกองกอย ทันทีที่กระดูกสัมผัสร่างของมัน กรีดกรีดกรีด เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังก้องไปทั่วป่ากองกอยดิ้นทุรนทุรายก่อนจะกระโดดหายเข้าไปในความมืด พวกเขาไม่รอช้ารีบหนีกลับไปยังหมู่บ้าน โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึกอีกและศพของแทนไม่เคยถูกพบ แต่บางคืนที่เงียบสงัด ถ้าคุณเดินเข้าไปใกล้ขอบป่าคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา กองกอยกองกอย